มื้อนี้แม่ต่ายนะคะพาพี่น้องนะคะมาเบิ่งข้าวโพดที่แม่ต่ายปลูกไว้นะคะข้าวโพดเรดชูการ์คิงนะคะ ตอนนี้ออกดอกแล้วนะคะ พี่น้องข้าวโพดเรดชูการ์คิงนะคะ ปลูกง่ายใหญ่ไวอีหลีนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ออกดอกแล้วนะคะ ในอายุ สี่สิบห้ามื้อนะคะ พี่น้อง การเก็บเกี่ยวของเรดชูการ์คิงนะคะ อยู่ที่ หกสิบห้า มื้อถึง หกสิบแปด มื้อเท่านั้นนะคะ พี่น้อง ปลูกเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วแฮงนะคะ พี่น้องนี่นะคะ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องแบบงามนะคะ สวนข้าวโพดแม่ต่ายก็เป็นสวนข้าวโพดแบบถุงปุ๋ยแบบนี้นะคะ การดูแลรักษาก็ง่ายนะคะ พี่น้องบ่ค่อยมีหญ้าปานใดนะ แต่ว่าคันโคนเพิ่นบ่แน่นเราก็สามารถเพิ่มขี้ดินให้เพิ่นได้แบบนี้นะคะ พี่น้อง วิธีการบำรุงดูแลก็เฮ็ดได้ง่ายๆนะคะ แม่ต่ายใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า นะคะ ทุกสิบมื้อนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นทั้งใบนะคะ พี่น้อง ปลูกในพื้นปูนนะคะ พี่น้องเบิ่งแน่นะคะ ถึงพื้นที่สิบ่เหมาะสมในการปลูกก็บ่เป็นปัญหานะคะข้าวโพดบ่ได้ใช้ดินหลายอย่างที่คิดนะคะ พี่น้อง แล้วก็ปลูกง่ายนะคะข้าวโพดเรดชูการ์คิงปลูกง่ายแฮงนะคะ พี่น้อง ใส่ถุงปุ๋ยก็ได้ ใส่พื้นก็ได้นะคะบ่ต้องใส่ดินหลายข้าวโพดเรดชูการ์คิงนะคะ เป็นข้าวโพดพันธุ์ใหม่นะคะ พี่น้องของบริษัทสอนแดงนะคะเพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ การปลูกก็ง่าย การเก็บเกี่ยวไวนะคะ หากพี่น้องคนใดสนใจนะคะ ไปหาซื้อได้นะคะ พี่น้องบ่ว่าสิเป็น Shopee Lazada นะคะ เพจสอนแดงหรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ มีเบิดนะคะนะหาได้ง่ายๆนะคะ พี่น้องข้าวโพดนะคะ ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็สามารถปลูกได้ตลอดปีนำนะคะ พี่น้อง อันนี้แม่ต่ายปลูกกินนะคะ พี่น้องปลูกใส่กระสอบ การดูแลรักษาง่ายแฮงนะคะหญ้าก็บ่ค่อยมีนะคะ พี่น้อง หากพี่น้องคนใดปลูกข้าวโพดแล้วมีแมลงมารบกวนนะคะ สามารถใส่น้ำส้มควันไม้นะคะ ผสมกับปุ๋ยสูตรให้ทางใบแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วนะคะ ทุกๆสิบมื้อนะคะ พี่น้อง แมลงก็จะหายไปนะคะเราบ่จำเป็นต้องไปฆ่าแมงนะคะ อันตรายนะคะเราสามารถที่จะใส่น้ำส้มควันไม้เฮานี่แหละง่ายๆนะคะไล่แมลงไปนำการฉีดปุ๋ยทางใบแบบนี้นะคะ เวลาที่ดีที่สุดในการให้ปุ๋ยทางใบนะคะ ให้ฉีดช่วงเช้าค่ะพี่น้อง ช่วงปากใบเปิดนะคะ ตั้งแต่ตีห้าฮอดแปดโมงเช้านะคะ นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดนะคะ หรือว่าเราจะฉีดยามแลงก็ได้บ่ผิดนะคะคันช่วงใบยังเปิดอยู่นะคะ แต่ว่าได้ผลดีที่สุดก็คือช่วงเช้านะคะ พี่น้องเนาะนี่นะคะ ต้นข้าวโพดนะคะ พี่น้องเพิ่นก็จะได้รับอาหารทั้งใบนำทั้งรากนำนะคะต้นเพิ่นก็จะแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ผ่านไปสี่สิบห้ามื้อนะคะ พี่น้องเบิ่งนะคะต้นข้าวโพดเรดชูการ์คิงนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ดูแลง่ายนะคะต้านทานโรคได้ดีนะคะเรดชูการ์คิงนะคะ พี่น้องคันผู้ใดสนใจข้าวโพดพันธุ์ใหม่อยากเอามาลองปลูกเบิ่งนะคะ แนะนำข้าวโพดเรดชูการ์คิงนะคะ พี่น้องไปหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada หรือว่าสิเป็นเพจสอนแดงแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ สอนแดงเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะ เมล็ดพันธุ์สอนแดงนะคะ พี่น้อง ข้าวโพดเรดชูการ์คิงเป็นข้าวโพดหวานนะคะ แต่ว่ากินดิบได้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะแม่ต่ายจะมาชิมให้เบิงว่าข้าวโพด เรดชูการ์คิงจะรสชาติดีปานใดนะคะเนาะจังได้คลิปนี้นะคะแม่ต่ายก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ในการติดตามเบิ่งกันนะคะคันผู้ใดมีข้อมูลมีการ ไอประสบการณ์ดีๆเนาะมาแชร์กันนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจังใดก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะ ติดตามกันต่อไปนะคะ จังใดคลิปนี้ก็จะลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ